สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยไทย7สีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับต้น มวยเด็ด3ดาวทางช่อง YouTube นะครับทุกท่าน ครับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ชนะไป3-1นะครับ คู่ที่1เราให้รองไปที่พลายพยัคฆ์ก็แพ้นะครับ แพ้ ก็หัวจิตหัวใจเด็กก็สู้นะครับ สู้มากๆเลยเด็กคนนี้หัวจิตหัวใจดี แต่ แพ้ประสบการณ์นะครับ แพ้ความเก๋า ก็ พลาดท่าแพ้ไปนะครับ คู่ที่1ส่วนคู่ที่2นะครับ ให้ไปที่เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ทีเด็ดมวยรองก็ สามารถบทเบียดเอาชนะ ขาดลอยท้ายๆนะครับ แล้วก็คู่รองนะครับชอบไปที่อเล็ก จิตเมืองนนท์อาศัยความใหญ่นะครับ น้ำหนักเนื้อตัว ดูดีกว่านะครับ อาวุธหลากหลายกว่าก็ชนะคะแนน ขาดลอยนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ยอดเหล็กแหลมนะครับ เด็กคนนี้นะครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งกระดูกการผ่านมวยทั้ง รูปร่างนะครับ อาวุธหลากหลายทุกลูกครับ ก็สามารถเอาชนะน็อกคู่ชก คู่นี้ผมมั่นใจมากๆครับ ยอดเหล็กแหลมทีเด็ด3ดาว มั่นใจ 100% นะครับ ว่าเด็กคนนี้แชมป์แน่นอนก็สามารถเอาชนะน็อกในยกที่3นะครับ ก็ เหมือนที่พูดไว้แล้วครับ มวยคู่นี้ถ้าประกบที่อื่นแม่งเจอกันไม่ได้ อันนี้มันเป็นมวยรอบนะครับ มันหนีกันไม่พ้นนะครับ คู่ ไอ้ยอดเหล็กแหลมมันชกระดับคู่เอกภาคอีสานแล้ว คู่ชกของมันก็ ยังเป็นมวยคู่1คู่2ขึ้นในการคู่1คู่2แถวภาคใต้อยู่นะครับ ก็กระดูกการผ่านมวยก็ยังไม่ถึงกัน ไปนะครับไปที่ วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เลยนะครับ คู่ที่1นะครับ จัดไว้ที่เจ้าฟิว พระดุงชัยมวยไทย พิกัด 108 ปอนด์จะพบกับตำนานสยามพุ่มพันม่วง เจ้าฟิวก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายประดุงชัยมวยไทยยิมที่พิษณุโลกนะครับ พิกัด 108 ปอนด์อายุ 17 ปี ส่วนสูง 165 เป็นมวยจากสุโขทัย ชกมาประมาณ 40 ครั้ง เป็นมวยเดินเตะขาต่อยหมัดอาวุธหลากหลายนะครับสำหรับเจ้าฟิวประดุงชัยมวยไทย น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโล ฟอร์มหลังก็เอาชนะสุกหน้า สามารถพยัคฆ์อรุณ ที่ศึก TKO ท่อน้ำไทยนะครับ ส่วนเจ้าตำนานสยามพุ่มพันม่วง หรือว่า ตำนานสยามออกอุดอุดร ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร40,000นะครับ เป็นมวยทางใต้ นครศรีธรรมราช 108 ปอนด์อายุ 15 ปี ส่วนสูง 165 ชกมาประมาณ 30 ครั้ง เป็นมวยเข่าในแข็งแรง น้ำหนักปล่อยๆ51 กิโลนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น คู่นี้นะครับสดเจอสดนะครับเจ้าฟิวก็เดินหน้าท้าแลกเตะขาต่อยหมัดไปเรื่อย สไตล์ของ มวย ค่ายพดุงชัยมวยไทยยิม ส่วนเจ้าตำนานสยามก็เดินหน้าท้าแลก เข่าในเหนียวแน่นศอกคม กระชาก แทงสวยงามครับเด็กคนนี้ ฟอร์มหลังชนะรวด 3-4 ฟอร์มหลัง คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ตำนานสยามพุ่มพันม่วงนะครับ ชอบไปที่ ความเป็นมวยมองว่าดูดีกว่าน้ำเลี้ยงดีกว่าและก็ที่สำคัญหน้าเสือดีกว่าแน่นอนครับ คู่ที่2นะครับเป็นปูตินโสเทียนภู พิกัด116ปอนด์จะพบกับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์เดิมทีปูตินโสเทียนภูจะพบกับ Facebook นวพลควายงามนะครับเจ้า Facebook ก็ ถอนตัวออกไป นำเอาไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์มาแทน116ปอนด์ปูตินเป็นเด็กหนุ่มจากกระบี่นะครับอายุ17ปีส่วนสูง172ชกมาประมาณ40ครั้งครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงศอกคมซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเตชะพันธ์ เป็นมวยสอเทียนโพที่ส่งนักมวยมาซ้อมที่ค่ายสอเตชะพันธ์เยอะแยะมากมายเลยครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโล ฟอร์มหลังชนะคะแนน เพชรเตชิน บางแสนไฟครับ ส่วนเจ้าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะครับ116ปอนด์ อายุ19ปีส่วนสูง173นะครับเป็นมวยจากสุรินทร์ชกมาประมาณ 8-90 ครั้งเป็นมวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่57กิโลฟอร์มหลังชนะน็อกยกที่2เมืองช้างสอเตชะพันธ์ คู่นี้นะครับ ถ้าไม่ใช่มวยแทนนะครับประกบหลุดนะครับประกบหลุดคู่นี้ปูตินยังชกกับ Facebook อยู่เลยส่วนไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะครับเขาไปไกลแล้วครับชกระดับคู่เอกแล้วครับ คู่นี้นะครับ ถ้าไม่มาแทนนะครับ ประกบหลุด คู่นี้ก็ยังชอบไปที่มวยแทนอย่างเจ้าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ เพอๆมีนับมีน็อก ฟันธงไปเลยครับทีเด็ด3ดาวไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ตลาดหลักทรัพย์เปิดปุ๊บวันศุกร์นะครับจิ้มไปเลยครับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ คู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับ คู่รองน้องคู่เอกโปเยแอดสันป่าตองมานะครับเป็นมวยสไตล์ฝีมือที่ผมชอบครับเด็กคนนี้ นอกได้ในดีหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมเจ้าโปเยวอสันใต้เดิมนะครับซ้อมดีค่ายวอสันใต้นะครับ ก็อายุ 25 ปีส่วนสูง 167 จังหวัดเชียงใหม่ ชกมาประมาณ100 ครั้งนะครับสำหรับเจ้าปูเยเป็นมวยฝีมือ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62 กิโล ฟอร์มหลังชนะคะแนน เจ้าราชเดช TN มวยไทยที่ช่อง7สีแล้วก็เสมอเพชรสยาม จอพจิริยากีฬาสยาม สุรินทร์ ที่ทีวีสีแห่งนี้แล้วครับ ส่วนเจ้าหยกคีรี TN มวยไทยนะครับ122 ปอนด์ อายุ 24 ปีส่วนสูง 165 เป็นมวยสุรินทร์100 ครั้งนะครับชกมาทั้งหมด เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเกาะติดชิดตัง ข้อแขนแข็งแรงมากๆน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60 กิโลฟอร์มหลังแพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์และก็เสมออัคชัย กีฬาสปอร์ตที่ช่อง7สี คู่นี้นะครับเป็นมวยเก่าเกมด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งฝีไม้ลายมือดีอีกคน เข้าในเหนียวแน่น คู่นี้ผมมองว่า หยกคีรี ดูดีกว่าครับไปปลายจะบทขยี้เอาชนะเจ้าโปยีเยที่ วงนอก พอสู้ได้วงใน ไม่อาจจะต้านพลังเข่าของเจ้า อัคชัยได้ไม่อาจจะต้านพลังเข่าของหยกคีรีได้ครับคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรี TN มวยไทยครับ คู่ที่4นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่าง118 ปอนด์ระหว่างเพชร สังวานสสมานกาเมนจะพบกับเพชร1เพชรมวยไทยเจ้าเพชรสังวานนะครับอายุ22 ปีส่วนสูง172เป็นมวยจากบุรีรัมย์ ชกมา100 ครั้งนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าปะทะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60 กิโล ฟอร์มหลังชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปพงศ์ที่ช่อง7สีแห่งนี้ น้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลนะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิม โดยมีพวกวันฉลองแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายปั้มฟัด รัดเวียง สอนเชิงแล้วก็ คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะแยะมากมายไกลกอนะครับมีทั้ง เสือคิมมีทั้งไทยมีทั้ง เจ้านิโกและก็นักมวยดังๆอีกมากมายนะครับส่วนเจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับ118 ปอนด์เท่ากันอายุ19 ปีส่วนสูง170เป็นมวยจากฝรั่งเศสนะครับ ชกมาประมาณ50 ครั้งครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดสไตล์คล้ายกัน น้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลเท่ากันฟอร์มหลังชนะคะแนนดินเนื้อทองที่ทีวีสี คู่นี้นะครับลำหักลำโค่นดีด้วยกันทั้งคู่เตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าปะทะ ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ความเป็นมวยนะครับเพชรสังวานดูดีกว่าหัวจิตหัวใจดูดีกว่า โดนต่อโดน เพชรสังวานดูดีกว่าครับจะอาศัยประสบการณ์ความเก่านะครับบทเบียดเอาชนะมวยรุ่นน้องไปแล้วก็กระชากแชมป์ไปประดับค่ายสอสมานการเม้นนะครับแล้วก็ กับพี่เสียแขกพีเคด้วยนะครับ ที่สนับสนุนน้องมาตลอด คู่นี้นะครับชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานการเม้นนะครับจะกระชากแชมป์ ไปค่ายสอสมานการเม้นได้แน่นอนครับ118 ปอนด์ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบคร่าวๆก่อนนะครับไปเจอกันอีกทีก็หลังช่างมวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่23เลยนะครับ คู่แรกนะครับชอบไปที่ตำนานสยามพุ่มพันม่วงคู่ที่2ชอบไปที่ ไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ทีเด็ด3ดาวคู่ที่3ชอบไปที่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเข่าในเหนียวแน่นเกาะติดคิดตัง คู่ที่4ชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมน ขาแรกขาลุยประจำ ช่องเจ็ดสีนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับที่ภาคอีสานบ้านผมก็ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับหนาวเย็นแล้วนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองดีๆนะครับสวัสดีครับ